สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พามาเบิ่งลูกกบนะครับ อยู่บ่อ บ่อที่ผมเฮ็ด 10 นาทีนะพี่น้อง อยู่ข้างในเด้นี่ นี่ให้อาหารนะพี่น้อง เหลือพี่น้อง ให้หลายโพด ด็อกเตอร์ให้หลายโพด <laughs> เดี๋ยวผมรุ่นสิลดลงอีกอยู่นะครับ ให้เขาหลายโพดแล้วบ่มีนี่พวกเนี้ย อ่องปองแปงอิ่มหมดเลยพวกนี้แหละพี่น้อง อิ่มครับ มันท้องอ่องปองแปงพุ่นนะ เห็นบ่ครับ มันกำลังไข่ขึ้นไข่ขึ้นพี่น้อง เห็นบ่นะ อ้วนขึ้นเลย คราวเดียว เขากินอิ่มเลยพี่น้อง เขาบ่อยาก กินจนอิ่มเลย เห็นบ่ คันยามคืนเขาขึ้นมานั่งจังซี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ สากลากอยู่นี่ เห็นบ่ พุ่นน่ะ นี่ นี่ คันลงไปเขาก็บ่อยู่ในน้ำเลย กบนี่เขาอยู่จังซี่ละ นี่ถึงเขาเฮ็ดแต่บ่อในน้ำก็ตาม ถึงสิมีน้ำให้เขาอยู่ เขาโตนลงไปซื่อพี่น้อง โตนลงไปก็นั่งอยู่ซื่อเขา ในน้ำเขาบ่ลงมากินเลยพุ่น <laughs> สงสัยเขาย้านจมน้ำอยู่บ่นะครับ แล้วก็ว่าเขาอิ่มแล้วล่ะ ผมว่า เป็นมื้อรุ่นที่บ่ให้ลงในน้ำ ที่เอาไว้เทิงๆนะครับ เอาเงี่ยไว้เทิงๆให้เขาเล่มไปเล่มกินเอานะครับ พู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ เต็มอยู่นะครับ บ่น้อยตัวเด้พี่น้อง มันน้อยอยู่นี่ มันใหญ่ขึ้นมา ตัวใหญ่เด้ อ้วนหลายเด้พี่น้อง บ่อ 2 คูณ 2 ใส่ได้ประมาณ 1,000 ตัวพี่น้อง นี่ กว้างขวางดี แห้งดีนะครับ ยามเว็นก็ถืกแดด ถืก ยามเว็นก็ถืกแดดนี่ แดดก็ส่องได้เต็มที่นะครับ แต่ผ้าสแลนก็ 50% นะครับ ใหญ่ไว เห็นบ่พี่น้อง ผมกองมาใส่เด่น กองผ้าลงมา ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่เลี้ยงจังซี่แหละพี่น้อง เลี้ยงกบอ่ะ เขามีสาน้ำอยู่ เขาก็เอาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เอาลงน้ำครึ่งหนึ่ง เอาไว้บกครึ่งหนึ่ง ให้เขาออกมาลงไปอาบน้ำนะครับ ให้เขาตัวสะอาด เห็นบ่นี่ ตัวสะอาด อ้วนอุ้งปุ้งปิ้งกัน เห็นบ่ เด็กๆเขาก็กินได้ กินหมดเลยเด้เนี่ย กินคือเก่านะครับ นี่ คันเขาลงมากินคือเก่านะครับ เขาอยากเขาก็ลงไปกิน แต่ว่าให้อาหารหลายโพดมันสิเน่า แต่ว่าบ่เน่า น้ำบ่เน่าเด้ มีกุ้งมากินพร้อมเห็นบ่น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นนั่นหัวอาหารขยับบ่ ขยับ กุ้งมันเดหนวดออกมากินนะพี่น้อง เห็นบ่ นั่น กุ้งเขาเดหนวดเข้ามา กุ๊บกับกุ๊บกับกินอาหารนะครับ หลายขนาดนี้กุ้ง คันผู้ใดมายามก็มาเด้อ เอากุ้ง เอาแนวมาใส่กุ้งพร้อมนะครับ มาสอนวิธีเฮ็ดกุ้งเนี่ย ผมเฮ็ดบ่เป็น จับกุ้งมากินบ่เป็นนะครับ นี่นะพี่น้อง เขาก็เล่นอยู่กันนะ ใส่ซ้ำนี่พอดีจัก 500 ตัว คันใส่ 1,000 ตัวอย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง อย่าใส่เด้อ มันแน่นโพด จัก 500 ตัวพอดีพอดี 2 คูณ 2 นี่ นี่เห็นไหม อยู่แบบสบายสบายเลยพี่น้องเห็นบ่ บ่อยากไผเลยพี่เห็นบ่อยู่ไกลๆเฮาก็มี นี่นั่งอยู่ไกลพี่น้อง ดากม่วนมึงคิงเห็นบ่พี่น้องอ้วนเลยใส่ได้เลยคันดากม่วนมึงคิงนะครับ วิธีเฮาซื้อกบเฮาก็เรียกจังซื้ออยู่แบบนี้ล่ะไปซื้อกบอ่ะ ซื้อลูกกบอ่ะหมูจะจ้อยแย่เอา เลี้ยงยากตายง่ายนะครับ ดากคันดากม่วนมึงคิงเอารถนี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นั่น กัดกันก็มีเห็นบ่นั่น หัวสึกๆรักษายากเด้นั่นน่ะพี่น้อง บ่ดีเลยจังซั่น นะครับ เราก็รอดดีดอกเพราะว่าเขาห่างกัน มันอยู่ห่างมันหนีกันได้นะลบกันได้นะพี่น้อง ตัวมันก็เสมอกันดีพร้อมนะครับ ถึงแดดเขาอยู่แดดไหนเขารักษาแผลเขาตัวได้เป็นแผลเขานั่งอยู่ทั้งโคกหมดละ รักษาแผลเขาก็เศร้านะครับ เขาเศร้านะครับ มูดื้อๆก็ต้องไปเลือดในน้ำหมดแล้วจังไงปลาคอมาสวบกึ๊บตัวคอบ่อึดบ่อยากนะคอได้หลายจะงูเหมือนพี่น้อง เจ้าก็ว่าไปยังหรอกอยู่ใน บ่อนี่สะอาด อยู่ในผานี่ปลอดภัยนะครับ สวบข้างนอก เขากินอะไรก็นะครับเวียนแต่เขาเอาหัวเขาไปดุดเข้าไปเลย ดุดข้างล่างนี่บ่เขาดุดข้างบนเขานะครับงู ต้องตัวใหญ่เติบตัวน้อยบ่ได้กินมันหรอก เขาบ่ได้ตัวน้อย นะครับจากมันมันคงมันคิงเห็นบ่ กบหน่อยกำลังงามพี่น้อง ลงได้30,000ใหญ่เด้ ใหญ่เป็นตัวอื่นได้วาดกบมันใหญ่ไว้แต่ว่าเด้ นะครับ เดี๋ยวเจ้าของคนจองไว้แล้วล่ะ เพิ่นมาเบิ่งเอานะว่า เดี๋ยวอัน หนูสิไปเบิ่งเอาดอกว่าซั่นว่า เอามาเบิ่งเอาเด้อดอกอีก 2-3 มื้อเราสิมาเบิ่งเราสิมาเอาไปพร้อมนะครับ เลี้ยงไว้ถ่าเลย นะครับ นี่ ชุดนี้จองแล้วจองแล้วพี่น้องเบิ่งซื่อนะครับ ให้เบิ่งวิธีเลี้ยงซื่อ วิธีเลี้ยงยังไงวิธีเลี้ยงนะครับนี่ จังซี่แหละพี่น้องเอาเลี้ยงให้กินจังซี่แหละแต่ว่าพยายามอย่าให้ในโลกน้ำมันโลกน้ำมันลอยนะครับ มันบ่อยากกินในน้ำมันกินทั้งบกนี่เขากินทั้งบก กินทั้งบกก็ได้พี่น้อง กุบกับกุบกับคือเอาแต่ว่าอยู่ในน้ำก็กินไม่เอาหิวอันนี้มันให้หลายโพดนี่ ด็อกเตอร์ยันบ่อิ่มยันบ่อ้วนนี่ พอถามว่าด็อกเตอร์เอาอาหารครบไปเอาให้แล้วนะ ยันจอยเด้ออันอ้วนๆก็เจ้าของเด้อก็ได้ว่า เพิ่งสิเบิ่นน่ะหลายๆนี่บ่ยันจอย ยันกบจอยนะครับขัดผาบ่ตึงก็ดึงมาได้เลยพี่น้องเห็นไหม นี่เห็นบ่ มันแต่งง่ายเห็นคันอยู่บกนะอยู่ทั้งบกมันแต่งง่ายเห็นบ่ ดึงเติงไว้เห็นบ่ครับนี่ ใหญ่ได้กว้างเด้ปลา นะครับ ถึงว่าพี่น้องว่านั่น แต่เติร์ดด็อกเตอร์มันเฮ็ด จังไดบ่นี่มันบ่ตึงปานใดนะครับ คือว่าท่านเข้าใจวิธีเฮ็ด เอาคือบ่ชัดเลย เอาโฟกัสเลยพี่น้องชัดแล้วเห็นบ่ มันพายแหงก็มี ปูนทั้งคนพี่น้อง เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เอา คันสวยงามอย่าลืมกดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้อง สวยงามนะครับ พาเบิ่งแนวสวยๆงามๆ เจริญหูเจริญตา เบิ่งกบเบิ่งเขียดยามมื้อแลงนะครับ บ่มีแนวเบิ่งนะครับ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพิ่นว่า สวัสดีครับ